ไปไหนไกลแล้วมาไกลดิ
Okay.
วันนี้ครับวันนี้ผมเป็ด <coughs> เป็ดน้ำพันนะครับ
เราเบียร์
หายหายไปนานหายไปนานหายไปนาน ก็มาตอนนี้ผมก็อยู่กับตากล้องคนเดิมครับ
สวัสดีครับผมกอนดิเวตครับ
ทำงานเป็นมึงทำงานเป็น ไม่เจอกันนานเลยครับวันนี้ก็มาละ วันนี้จะมาแนะนำท่า nollie flip แต่ nollie flip อย่างเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่ผมแถม nollie heel ด้วยแล้วกันคลิปนี้สองท่า
น้องลี่
เผื่อน้องๆอยาก อยากเล่นเป็น ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับการ nollie flip นะครับผมก็จะวางเท้าประมาณอย่างนี้ เท้าหลังเหยียบผมเหยียบนี่เลย เท้าหน้าก็เหยียบตรงนี้
Okay.
เวลาเรากด back nollie เราจะไม่กดเราจะไม่กดแบบตรงๆอย่างนี้ เราจะไม่เราจะไม่เราจะไม่ back ตรง แต่เราจะ back แบบดันไปข้างหน้าแบบ ให้มันไปอย่างนี้ เพราะถ้าเรา back ตรงปุ๊บตัวเราจะนำแผ่นแล้วแผ่นมันจะถอยหลัง ส่วนขาสะบัด flip ก็เหมือนด้านธรรมดาเลย พอ back มาใช่ไหม ขานี้เราก็สะบัด สะบัดเหมือนด้านธรรมดาเราเราเล่นสะบัดปกติแต่แค่ เท้า back ให้ back แบบดันไปข้างหน้า
ทริคคือดันไปข้างหน้า nollie
ขาหน้า back ดันไปข้างหน้าขาหลังสะบัด ไหลเลยตรงปกติเหมือนเรา nollie เลยทุกอย่าง อ้าวเชื่อไหมเนี่ย ไม่เชื่อไปไปดู แต่วิธีที่ผิดไงทำวิธีที่ผิดให้ดูก่อนแล้ววิธีที่ถูกถึงจะมา ขอบแผ่น Nollie flip ก็จะประมาณนี้
ทำไมนะ
nollie flip ต่อไป nollie heel หลักการเดียวกัน nollie flip ระวังอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม nollie flip nollie heel ก็วาง heel เหยียบมานี่ เอาปลายเท้าเลยเลยหน่อย ขา back ก็ back ปกติ back เหมือนเดิม back แบบดันไปข้างหน้า back แบบดันไปข้างหน้า ขาหลังพอเราแป๊กขึ้นมาแล้วอะ ใช้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ส้นส้น
ส้นตีนอะ
ส้นไม่ใช่ไม่ใช่สิ อย่าพายแก้วอย่าพายแก้วตากล้องกูอะเปลี่ยนใหม่สักทีมั้ง แป๊กมาใช่ไหมพยายามใช้ส้น เนี่ยใช้ส้นสะบัดออกให้มันออกมุมนี้ แผ่นมันก็จะหมุนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลงตัวตรงไหล่ตรงเหมือน nollie flip เลย เอาเชื่อปะเนี่ย อ่ะไม่เชื่อไปต้องไปดูอีกแล้วไป แบบเดิมเป๊ะไอ้สัตว์ take แรกไม่ลง เอ้า
เทคสอง
take สองก็ยังไม่ลง เตะดีซะด้วยกูอะ มา เอาแล้วเหรอ กัดยาวอีกแก้ว ตากล้องกูยาวอีกแก้ว nollie flip กับ nollie heel ก็จะประมาณนี้ครับ มันก็ บางบาง trick มันจะใช้คล้ายๆกันเหมือนตอนแป๊กอะเหมือนกันเลย
Okay.
nollie เหมือนกันแต่แค่สะบัดคนละฝั่ง flip ก็ใช้ ใช้เนี่ยใช้เนี่ยสะบัดแต่ถ้า heel ก็ใช้ส้นสะบัด ตัวตรงไหล่ตรง ฝึกได้ทั้งลูกเล็กเล็กแตง
อะไร
ใช่ปะวะ หรือว่าไม่ใช่วะ
ลูกเล็กเด็กแดง
เออลูกเล็กเล็กแตงอะไรของกูเนี่ย
คงจริง
ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะ เอาแล้วมีพลังงานแล้วพลังงานบางอย่าง
โดนแล้วกูโดนแล้ว
โดนแล้ว โอเคครับยังไงเจอกันคลิปหน้า มีมีอะไรถามไหมตากล้อง
ไม่มี
เอาง่ายจังอะ โอเคเจอกันคลิปหน้า subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยนะ แล้วเจอกันนะครับ
นี่เสื้ออะไรเนี่ย
ไอ้เสื้อ เสื้อวง
อ๋อเสื้อวงเสื้อแชมป์เสื้อแชมป์
วงอะไรอะ
เสื้อแชมป์
เสื้อแชมป์
วงอะไรอะ
นะ
วงอะไรอะ
วงในดวงใจไปปิดกล้อง